พูดติดพูดติดโผติดกระดอกระเดีย เหรอ ติดคักติดว่า ดูดูเพี้ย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 เบิงเบิง ติดอัญญาศีลเอา อ่าหนึ่งสองสาม action อ่า อ่าครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวช่างโมดก็จะพามาผสมเหยื่อดักกุ้งนะครับวันนี้ก็สูตรพิสดารหน่อยนะครับสูตรนี้ก็เป็นเคล็ดลับของผมนะครับเคล็ดลับของผมนะครับ สูตรดักกุ้งนะครับ ก็เราก็เตรียม ปลาร้านะครับปลาร้าปลาร้านะครับปลาร้า ปลาร้าวันนี้สูตรปลาร้านะครับคือหัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกครับหัวอาหารปลาดุก หัวอาหารปลาดุกนะครับวันนี้ ใช้หัวอาหารปลาดุกครับ นี่ สิบสี่บาทอันนี้ ก็ของเก่ายังเหลืออยู่นะครับ ของเก่ายังเหลืออยู่ สูตรนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อ่าเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติให้กุ้งนะครับบาง วันอ่า สระหนองนึงเราต้องเปลี่ยนอาหารให้ กุ้งด้วยนะครับเผื่อมันจะติดเยอะนะครับเพราะว่ามันจะชินกันนะมันมันจะลึ่งมันเขาเรียกอะไรนะ อันนี้ครึ่งโลสิบสี่บาทนะครับหัวอาหารปลาดุกใหญ่นะครับนี่ สิบสี่บาทเพราะว่ามันชินกับกินเดิมๆนะครับเพราะว่าดักหลายเจ้านะครับเราก็ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนว่ากินไหนที่กินใหม่ๆนะครับเปลี่ยนกินใหม่ๆให้กุ้งนะครับก็ เหมือน อ่าเหมือนที่เราไปปากเบ็ดนะครับส่วนวันนี้เราใส่เหยื่อเขียดนะครับแล้วเหยื่อเขียดมันมันชินแล้วนะครับมันลึ่งมันหรือมันไม่อยากแล้วมันหรือมันไม่หิวแล้วนะครับเหยื่อเขียดเราต้องเปลี่ยนเหยื่อไส้เดือนหรือเหยื่อแมงกีซอนแล้วแต่นะครับเหมือนกันนะครับกุ้งก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ครึ่งโลสิบสี่บาทนะครับครึ่งโล ปลาดุกเนี่ยประหยัดนะครับปึ๊บนี่ครับนี่ อ๋อที่คนไปไหนที่คน นี่ นะครับ อ่าช่างโมดจะ มาบอกสูตรนะครับ สูตรดักกุ้งไม่ตายตัวนะครับไม่ตายตัวนะครับก็ ผมไปขายกุ้งก็มี ลูกค้านะครับถามว่าเอาเหยื่ออะไรใส่ เอาเหยื่ออะไรดักผมดักทำไมไม่ติดนะงั้นนะลูกค้าลูกค้าที่ซื้อกุ้งนะครับแถวบ้านนะครับแถวบ้านแถวบ้านแอดเองนะครับที่ไปขายกุ้งนะครับ ก็ถ้าจะอธิบายมันก็อาจจะอธิบายยาวนะครับยาว ก็ ถ้าเราอธิบายยาวเกินหรือนานเกินจะครบสูตรนะครับ เราก็บอกว่าให้ มาดูใน YouTube เลยผม ทำ ช่อง YouTube ไว้แล้วนะครับวิธีเหยื่อดักกุ้งสูตรหมานนะครับสูตรนี้หมานสูตรจะได้นะครับนี่ปลาร้านะครับปลาร้า ปลาร้านี้มาจากไหนมาจากแม่ยายนะครับแม่ยายทำปลาร้าไว้นะครับก็ ก็เดี๋ยวนี้ก็กินปลาร้าต้มแล้วนะครับต้มแล้วนะครับแต่ปลาร้านี้ ก็ทำไว้นะครับก็มาใส่ ก็เอามาใส่ กุ้งนะครับก็ใครมีสูตรดีๆสูตรเด็ดๆก็ ก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับว่าต้องสูตรแบบไหนที่เคยติดเคย เคยได้คือเคยดักกันนะครับคือนี่ครับ สูตรของผมนี่คือผมดักเป็นอาชีพนะครับที่ดักกุ้งผม ยี่สิบกว่าหลังนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาบอกวิธี วิธีใส่เหยื่อด้วยนะครับใส่เหยื่อด้วยนะครับใส่เหยื่อใส่เหยื่อกุ้งด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ ที่ดักกุ้งยี่สิบ สองหลังยี่สิบห้าหลังนี่นะครับประมาณนี้ครับพอหักไปเรื่อยนะครับ พอหักไปเรื่อย นะนี่ก็มีสูตรปลาร้าใส่กระบวยหนึ่ง โอ้หอม ปลาร้านี้กลิ่นหอมดีจังเอาเพิ่มเพิ่มอีกเพิ่มอีกเพิ่มอีกนิดนึง หอมหอมหอมอืมเพิ่มอีกนิดนึง นี่ ถ้าหัวอาหารปลาดุก โลหนึ่งเราต้อง ใส่สองกระบวยนะครับสองกระบวย เราถ้าไม่มีน้ำเราก็เอาน้ำผสมได้นะครับเอาน้ำเอาน้ำผสมอีกพรุ่งนี้เราก็ใส่อีกเหมือนเดิมนะครับได้นะครับ ก็ใครที่ดักกุ้งอยู่แล้วก็ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูก็ได้เปิดใจรับนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็ โอ้ดักดักมาโอ้หลายปีแล้วนะครับหลายปีแล้ว สี่ห้าปีแล้วนะครับก็ส่งลูกเรียนจบไปคนหนึ่งแล้วนะครับดักกุ้งนะครับดักกุ้งนี่แหละครับ เนี่ยอาชีพเสริมนะครับก็ไปมาก็เป็นอาชีพที่รายได้ดีลงทุนน้อยนะครับ โอ้ปิดกินเกี่ยวเดี๋ยวเขาปิดไหมอ่า อาชีพเสริม ลงทุนน้อยรายได้ดีนะครับแล้วก็คุเรคุเร คุเรคุเรเข้าไป อ่าที่สูตรที่ทำ ทำอ่าหรือไอ ใส่ลำใส่อะไรนะครับก็ใส่ได้ครับก็ก็เข้าดีเหมือนกันนะครับแต่เวลาเราเทกุ้งนะครับ เราเทกุ้งเพราะว่ามันจะ มันจะเวลาเราเทกุ้งมันอ่าพวกลำพวกอะไรจะลงเข้าไปในกุ้งนะครับแล้วก็ ดูไม่สวยนะครับแล้วคนคนซื้อกินเขาก็ก็ว่ากุ้งไม่สะอาดนะครับขายยากนะครับอันนี้ แต่มันละลายละลายแต่อันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอกวิธี ทำให้กุ้ง ทำให้กุ้งสะอาดนะครับกุ้งสะอาดนะครับ กุ้งสะอาดเวลาขายคนขายก็ กินนะครับ ครับ อันนี้ก็กาแฟนะครับกาแฟนี่กาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะครับกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อืม ผสมน้ำร้อนนะครับผสมน้ำร้อนร้อนดีๆก่อนนะครับ อืมนี่กาแฟของจริงนะครับของจริงกาแฟ หอม กาแฟหอม หอมแบบฉิวๆนะครับหอมแบบฉิวๆ อืม นี่ครับสูตรเด็ดนะครับนี่นี่นี่ครับ นี่ เนี่ยสูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับสูตรเด็ดอ่ะนี่ นี่แล้วก็คนเข้า คนเข้าให้เข้าเข้ากันดีๆนะครับเข้ากันดีๆหมักไว้ประมาณสิบหรือยี่สิบนาทีแล้วแต่เราจะมีเวลานะครับหรือเราไม่มีเวลา เราก็ ใส่เลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะมันจะซึมเข้าไปเม็ดปลาดุกมันจะซึมง่ายนะครับ ปลาดุกเม็ดปลาดุกมันจะซึมเข้าไปข้างในมันจะบวมขึ้นนะครับ บวมขึ้นนะครับนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใส่หรือวิธีการซื้อเรียกเรียกซื้อ อ่าที่ดักกุ้งนะครับนี่ เนี่ยส่วนมากผมจะ ใช้สี่รูนะครับสี่รูสี่รูเพราะว่าทำไมถึงใช้สี่รูนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับนี่ประมาณนี้นี่นี่นี่ สี่รู สี่รูมันจะทนนะครับจะทน สี่รูจะทนนะครับจะทนแบบไหนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเวลาเราเรียกซื้อนะครับเรียกซื้อไอ้ที่ดักกุ้งนะครับเราเรียกซื้อ หรือเราซื้อที่สี่รูนะครับ เรามาทนแบบไหน นี่อย่างนี้ อันนี้แปดรูนะครับแปดรูนี่แปดรู นี่ นี่แปดรู นี่แปดรูมันจะแตกต่างกันแบบไหนนะครับแตกต่างกันแบบไหนนะครับ นี่แตกต่างกันแบบไหน แตกต่างกันตรงที่ ถ้าแปดรูปุ๊บ ความแตกต่างไอ้ ทางเข้านะครับทางเข้าจะจะไม่ลึกนะครับนี่นี่เขาเรียกงาเนาะงางางาจะไม่ลึกนะครับตัวถ้าสี่รูมันจะลึกนะครับสี่รูมันจะลึกเนี่ย สี่ลึกกุ้งเข้าไปแล้วหาทางออกยากนะครับ หาทางออกยากหรือไม่ออกได้เลยนะครับแต่ถ้าแปดรู ทางออกมันเยอะทางเข้าก็เยอะนะครับเวลามัน กุ้งกินอิ่มแล้วมันจะออกนะครับมันจะออก นะครับก็ผม แล้วแตกต่างกันอีกแบบหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือ ไอ้ที่แปดรูเนี่ยครับมันจะหักง่ายนะครับมันจะหักง่ายเพราะว่าอะไรตัวที่ ตัวที่ตรงนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้มันบางนะครับบางบางนะครับ ตรงนี้มันบางมันมันหลายซี่นะครับหลายซี่ แต่มันก็ ใส่นี่นี่ครับนี่อันตัวนี้มันจะหนานะครับมันเพราะว่ามันมีสี่ซี่เองนะครับจะหนานี่ นี่ถ้าตัวนี้มันจะ มันจะมันจะจ้อมันจะจ้อกันนะครับเนี่ยมันจะจ้อมจ้อมกันนะครับเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมตัวนี้มันจะแตกง่ายหักง่ายเดี๋ยวจะเอาเต็มที่หักมาดูนะครับ นี่นี่ครับเดี๋ยวจะเอาที่ มันหักนะครับอันนี้ใส่ยังใหม่ๆอยู่ได้ใส่ไม่ได้กี่ไม่ถึงสิบครั้งนะครับเนี่ยไม่ถึงสิบวันนะครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้หักนะครับตัวนี้หัก เนี่ยดู เนี่ยเนี่ยตัวนี้หักนะครับออกมาออกมานะครับ นี่ตัวนี้มันจะหักนะครับตัวนี้มันจะหักเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่เห็นไหมไอ้มัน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 จะบาง หรือหรือมันน้อยนะครับยิ่งยิ่งหลายรูยิ่งหลายรู ตัวนี้มันจะทำซอยทีที ทีทีแล้วก็ตัวนี้จะหักง่ายนะครับตัวนี้จะหัก จะหักง่ายนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวถ้าใครต้องการเดี๋ยวผมก็จะไอ้ปักตะกร้าไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะ แชร์ลิงก์เข้าไปให้ในคอมเมนต์นะครับก็ในคอมเมนต์นะครับก็กดซื้อได้เลยนะครับร้าน มันจะมีเป็นบางร้านนะครับทนไม่ทนนะครับมันผมซื้อเออซื้ออยู่นี้ประมาณสี่ปีแล้วครับนี่อย่างอย่างตัวนี้อย่างอย่างตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันแค่ลวดหักเฉยๆในซ่อมได้นะซ่อมง่ายเนี่ยตัวนี้ไม่หักนะครับตัวตัวตรง ตัวเป็นพลาสติกไม่หักนะครับพลาสติกไม่หักแค่ลวดมันผุเฉยๆนะครับลวดผุเฉยๆเนี่ย เนี่ยตัวนี้ซ่อมได้นะครับวิธีการซ่อมเดี๋ยวผมจะถ่ายลงอีกทีนะครับ ก็ซ่อมนะครับ คือตัวพลาสติกถ้าพลาสติกหักก็จบเลยนะครับพลาสติกหักจบเลยนะครับ นะครับนี่ นี่ครับก็แตกต่างกัน แล้วก็วิธี วิธีใส่นะครับวิธีใส่เหยื่อนะครับ ใส่เหยื่อ นี่อย่างนี้เอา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  แปดรูเนี่ยครับแปดรู เนี่ยแปดรูผมจะ เจาะเอาขวดน้ำนะครับใส่อาหารนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนออกมาดูแล้วก็แขวนไว้นะครับแขวนแขวนไว้ตรงกลางเลยแขวนไว้ตรงกลาง เนี่ยเราจะหมุนออกมาวิธีใส่มันจะง่ายนะครับวิธีใส่จะง่ายนะครับแล้วก็เวลาเทกุ้ง มันจะไม่เลอะนะครับอันนี้เห็นไหม ดักหน้าฝนก็อาหารก็จะหมดแบบนี้นะครับอาหารเหลือแต่หินนะคือหินเราใส่ไว้ทำไมนะครับใส่ไว้ถ่วงไว้ทำไมถ่วงไว้ให้เวลาเรา เราใส่หัวอาหาร หัวอาหารตัวนี้มันจะเบาเนาะมันจะเบา เนี่ยมันจะเบานะครับเวลาเรามันลอยน้ำมันไม่จมนะครับเอาหินถ่วงไว้ให้จม ให้จมลงแล้วก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับให้จมลง เดี๋ยว เนี่ย <coughs> ให้ให้จมลงอยู่ตรงกลางเลยครับวิธีใส่อย่างนี้นะครับใส่ใส่พอประมาณนะครับไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับ ไม่ต้องใส่ให้เต็มเพราะว่า กุ้งคืนหนึ่งมันกินไม่หมดอยู่แล้วนะครับเนี่ยมันเพราะว่ามันกินไม่ได้อยู่แล้วนะแค่น้ำพัดโยกเยกโยกเยกเฉยๆนะครับนี่ แล้วขวดน้ำเราก็เจาะเป็นรูนะครับเจาะเป็นรูแล้วแต่เราจะเจาะนะครับเป็นรู ข้างล่างข้างบนนะครับให้รอบเลยนะครับให้รอบเลยนะครับ เจาะเป็นรูแล้วกลิ่นอาหารกินปลาร้ากินกาแฟเนี่ยมันจะ มันจะออกอยู่อยู่ตรงนี้แล้วกุ้งเข้าก็ก็เข้าไปกินไม่ได้นะครับกุ้งเข้าไปกินไม่ได้ เนี่ยเวลานี้เราเวลาใส่ นี่ครับเวลาใส่แล้วก็ หมุนนี่เลยนี่ครับนี่ นี่ หมุนนี่เลย นี่ปึ๊บนี่ปึ๊บนี่หมุนลงไปเวลาเรา เวลาเราวางนะครับเวลาเราวาง เนี่ยให้วางถึงพื้นก็ได้นะครับถึงพื้นก็ได้เนี่ย อ่าที่เหยื่อไอ ไอเหยื่อกุ้งนะครับ ไอขวดน้ำขวดน้ำที่ใส่เหยื่อนะครับที่ใส่เหยื่อมันจะอยู่ตรงตรงกลางตรงนี้กุ้งก็วนเข้าไปหากินนะครับ แต่บางท่านผมเห็น ใส่ขวดแล้วไม่ไม่ลอยนะครับดูดูคลิปผมไม่จบนะครับดูคลิปผมไม่จบก็ทำเหมือนผมนี่แหละครับแต่แต่แต่ก็ทำเหมือนผมแต่ดูคลิปไม่จบนะครับ เพราะว่าบางนั้นเอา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 เหยื่อใส่แล้วนะครับเอาเหยื่อเหยื่อหัวอาหารใส่แล้วปุ๊บมันจะลอยขึ้นอย่างนี้ กุ้งมันจะไม่เข้านะครับเข้าแต่ก็ส่วนน้อยนะครับมันมันจะจิกอยู่ตรงนี้ จิกกินมันจะมาวนอยู่ตรงนี้นะครับนี่ถ้าลอยขึ้นนะครับเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับ นี่ถ้ามันจะลอยอยู่ตรงนี้วางติดพื้นนะครับติดพื้นเดี๋ยว เนี่ยครับเดี๋ยวบอกเพราะว่าเวลาไปดักนี้ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับบางวันฝนก็ตกนะครับบางวันฝนก็ตก ก็กลัวกลัวมันกันนะครับโทรศัพท์ กลัวฝามันแรงด้วยนะครับหน้าฝนแต่ถ้าหน้าหนาวหรือหน้าร้อนจะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับมันจะอยู่ตรงกลางวางพื้นเนี่ยกุ้งก็วิ่งเข้า รอบแล้วหาทางเข้านะครับหลายรูมันจะดีแบบนึง มันเข้าไปแล้วมันมันเข้าง่ายนะครับมาที่ไหนมันก็เข้าได้ง่ายแต่สี่รูมันก็จะหาหน่อยนะครับ นี่ครับอันนี้ขวดนี้ ขวดนี้ทำไมพ่นสีสเปรย์สีแดงนะครับเนี่ย <coughs> พ่นสีสเปรย์สีแดง เพราะว่า อ่า มันดักหลายเจ้านะครับหลายเจ้าอยู่ที่ คลองเดียวกันหรือสระเดียวกันนะครับหนองน้ำเดียวกันมันจะหลงกันนะครับเพราะว่าที่ขายกุ้งที่ดักกุ้งมันก็เหมือนกันนะครับเราจะไม่รู้เลยว่าของใครของใครนะครับ เพราะว่าอาจารย์นี้เขาก็ทำสูตรของผมหมดแล้วนะครับใส่ขวดแขวนแบบนี้หมดทั้งหมดแล้วนะครับผมไปยกของเขาดูเขาก็ทำแบบนี้นะครับของผมหมดแล้วแต่บางท่านก็ดูคลิปไม่จบนะครับดูคลิปไม่จบ ก็ ไม่ได้เอาหินทวงนะครับก็ก็ไม่เข้านะครับก็มันจะลอยขึ้นข้างบนนะครับทีนี้เราก็นี่เวลาเราเก็บรัดอย่างนี้เราปุ๊บนะครับคลิปนี้ผมก็จะบอกอย่างละเอียดเลยนะครับบอกอย่างละเอียดเลย ผมไม่หวงครับผมไม่หวง ผมไม่หวงครับ ผมไม่หวงวิชานะครับการทำมาหากินการ หาอยู่หากินนะครับ ผมจะไม่หวงวิชานะครับ นี่ ก็บอกว่าผมมาจากไหนอยู่ที่ไหนนะครับผมก็ อยู่เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์นะครับก็ ช่องของผมก็อันนี้ใน YouTube นะครับใน YouTube อันนี้ช่องอีสานกินเที่ยวรีวิวนะครับช่องนี้นะครับอีกช่องหนึ่งของผมก็ ช่างโมด ประชาชน Channel นะครับอยู่อยู่ใน TikTok ก็ช่างโมดประชาชน Channel นะครับใน YouTube ก็ช่างโมดประชาชน Channel นะครับ แล้วก็อีกช่องนี้ก็อีสานกินเที่ยวรีวิวนะครับนี่ช่องนี้ผมเปิดใหม่นะครับเปิดใหม่ยังยังประมาณประมาณเดือน อีกห้าหกวันแล้วครับเดือนห้าหกวันแล้วครับก็ยังต้องการผู้ติดตามอยู่นะครับยังยังไม่ผ่านการเกณฑ์สร้างรายได้นะครับอีกช่องหนึ่งก็สร้างรายได้ได้แล้วนะครับ หรือใครอยากจะมาสอบถามเรื่องทำ YouTube นะครับก็ผมก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆก็พอจะแนะนำได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอ่าเอามาดูสี่รูนะครับสี่รูก็ทำเหมือนเดียวแบบเดียวกันเลยนะครับนี่ นี่เหมือนกันเหมือนกัน นี่ปุ๊บนี่ครับ นี่ก็หมุนฝาขวดน้ำ ขวดน้ำก็ขวด ขวดละอะไรนะขวดละบาทละบาทนะครับกินทีเดียวทิ้งนะครับแบบนี้นะครับ ขวดขวดเล็กๆนะครับขวดเล็กๆก็ขวดใหญ่ก็ เอาอินทวงเหมือนเดิมขวดใหญ่ก็โอ้หัวอาหารเปลืองนะครับ นี่ครับ ก็ใส่นะทำให้ดู ทำให้ดูสองสองอันก่อนเนาะ เพราะว่าจะได้หมักไปให้มันประมาณสิบนาทีก่อน สิบหรือยี่สิบนาทีก่อนแล้วก็มาใส่นะครับ นะครับใส่พอประมาณนะครับใส่พอประมาณแล้วแต่ ว่าถ้ากุ้งเยอะ เราก็ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันมันมันหมด มันหมดไวนะครับนี่ก็หมุนขวดเหมือนเดิมนะครับ นี่หมุนหมุนฝานี่ก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะเนี่ย วิธีการดักผมก็ทำ ลงไปแล้วนะครับในคลิป ที่ผ่านมานะครับวิธีดักการดักกุ้งนะครับดักกุ้ง น้ำขุ่นน้ำใสนะครับดักไม่เหมือนกันนะครับดักกุ้งน้ำขุ่นน้ำใสดักไม่เหมือนกันนะครับ ก็ ก็ดูได้นะครับดูได้ ก็กดดูได้นะครับ เหยื่อสูตรไหนสูตรไหนก็ทำลงไปแล้วนะครับ นี่ก็เจ็บประมาณนี้นะครับนี่ ก็ใส่ถุงตะพายไปเลยนะครับ ครับก็ถึงยี่สิบนาทีแล้วครับมาเริ่มใส่กันเลยนะครับก็ นี่นะครับใส่ก็มี อ่าที่ไปขายกุ้งนะครับสอบถามว่าเอาเหยื่ออะไรใส่นะครับนี่ผมจะทำลงใน YouTube แล้วนะครับก็เปิดดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ YouTube ผมลงในช่องไหนนะครับก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ที่ดักกุ้ง กี่รูนะครับใช้ดีกี่รูใช้ทนนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะซื้ออ่านะจะซื้อไอ้ที่ดักกุ้งนะครับที่ว่าใช้ดีใช้ทนเข้าดี ตรงลึกนะครับตรงลึกนะครับแล้วก็ไม่หักง่ายไม่แตกง่ายนะครับแบบไหนนะครับก็ ผมจะ ลงให้ดูลงให้นะครับแล้วก็กดลิงก์เข้าไปเลยนะครับไปสั่งซื้อได้เลยนะครับก็ร้านที่ดีที่สุดนะครับผมจะลงให้นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่ครับก็หมุนฝาออกแล้วก็มาใส่เลยนี่ครับใส่พอประมาณ นี่ครับแต่ผมจะไม่ ทำให้ดูหมดทุกหลังนะครับว่ามันคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเบื่อนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป เรื่อยๆนะครับถ้ามีโฆษณาเข้าก็อย่า ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้กดข้ามนะครับเพราะว่ารายได้ของผมก็อยู่กับโฆษณานะครับถ้าโฆษณา เข้าแล้วก็กดข้ามผมก็ได้อยู่ได้นิดเดียวเองนะครับได้นิดเดียวเองครับผมถ้าถ้ากรุณาอย่ากดข้ามนะครับก็อยาก ให้ผมมีรายได้ก็อย่ากดข้ามนะครับก็ทำคลิปมาก็บอกสูตรลับ ทุกอย่างนะครับไม่ปิดบังนะครับสูตรนี้ก็สูตรผมใช้ประจำนะครับสลับ สลับกันไปมานะครับหลายสูตรนะครับหลายสูตรหลายสูตรนะครับบางทีกุ้ง กุ้งมันจะ เบื่อนะครับกุ้งจะเบื่อแล้ว กุ้งจะเบื่อแล้วผมก็ เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรนะครับเปลี่ยนสูตรหรือใครมีสูตรเด็ดๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับเข้ามาบอกหน่อยครับพูดคุยกัน ได้นะครับพูดคุยกันได้นะเอ่อเมื่อประแส แชร์ประสบการณ์กันนะครับแชร์ประสบการณ์กัน ที่เคยได้มานะครับเนี่ยเดี๋ยวจะใส่เนี่ยส่วนมากผมจะใช้สี่รูนะครับอันนี้ใช้ได้นานได้หลายเดือนแล้วนะครับหลายเดือนเกือบปีแล้วมั้งเนี่ยครับวิธีการซ่อมกันเวลามันหักวิธีเวลาหักนะครับวิธีซ่อมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ วิธีซ่อมให้ดูนะครับให้ดูเราจะได้ประหยัดต้นทุนซื้อทีเดียวให้ได้ ใช้ได้หลายปีนะครับ ครับผมก็ คลิปนี้ผมก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี